ครับ
ไม่น่าเสียดายเจอช้าจังถ้าไปเจอเมืองนนท์ซะก่อน
อืม
ไม่งั้นเอามาตรงนี้วันนี้ไปไหนต่อแล้ว เขาบอกว่าไงรู้ไหมหมอนักกายภาพบอกว่าคือเขาก็เขาก็โอเคนะสังเกตคนไข้เขาบอกว่า
เอ่อ ครับ ครับ อืม
หนูเห็นคุณป้าเดินอ่ะเดินไม่เหมือนเมื่อก่อนเขาว่าอย่างนี้เดินเดินตรง
ครับ อ่าเมื่อก่อนเดินเดินเป็นยังไงฮะ
เดินเหมือนเหมือนคนจะล้มเหมือนเดิน เดินเซเซอ่ะเดินเดินเดินตัวเอียงเซเซอ่ะ
เออ เอก เอ่อคุณป้าเริ่มต้นเลยก็คือรักษาตัวก่อนหน้านี้ก็คือเป็น หมอนรองกระดูกทับเส้นใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ก็เคยผ่าตัดผ่าตัดหลังด้วยแล้ว
เอ๊ะ ผ่าตัดวันที่ยี่สิบห้ามิถุนาห้าแปด
ปี ห้าแปดนะ
ค่ะ
อ่าห้าแปดในพีดีประวัติแล้วก็ห้าแปดแล้วก็หลังจากผ่าตัดก็อาการก็ ก็
ก็โอเคดีขึ้นแต่ด้วยด้วยพฤติกรรม
ฮ่าฮ่า แต่พลาดที่ว่าไป
ใช่เราพลาดเองอ่า
มันยังไม่เอ่อสนิท
อ่ามันยังไม่สนิท
ร่างกายยังไม่ได้สร้างไอ้ไอ้พังผืดอะไรมายึดเกาะให้มันแน่น
นะ
แล้วก็เออไปพลาดตรงนั้นเนาะ
ไปพลาดแล้วก็ไปลื่นบนระเบียงแต่ไม่ล้มอ่ะไหมยังไม่ตัดด้วยตอนนั้นอ่ะ
ครับ อ๋อ
ก็ฟ้าลาวให้ทันเนี่ยขาเอาขายันนะคุณหมอมันก็เลยตึ๊บเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับครับ อืม
ก็เลยส่งส่งมาเรื่อยเลยคุณหมอก็เลยืให้
อ มกี่ปีแล้วฮะแล้วแล้วก็ก็ จากวันนั้นหลังจากที่ว่าผ่าตัดใหม่ๆจนถึงวันนี้ปีห้าห้าแปด
ห้าปีหกปีแล้วมั้งห้าหกปีแล้วมั้ง
หกปี ห้าหกปีคือจะต้องอยู่กับยาทุกวัน
แล้ว อยู่กับยาทุกวันแล้วก็ทำกายภาพ
ขาดไม่ได้เลย ขาด
ทุกคอร์ส
กายภาพที่ทำอ่าอาทิตย์ละกี่ครั้งฮะ
เออสามเดือนพบหมอทีใช่ไหมคะคุณหมอก็สั่งให้ทำกายภาพ
ครับ
สิบครั้งสิบครั้งของเขาคือแรกๆนะอาทิตย์ละสองครั้ง
อืม อืม ครับ
อาทิตย์ละสองครั้งแล้วพอตอนหลังก็ให้เหลืออาทิตย์ละครั้งเพราะว่ามันเหมือนเราติดอะไรแบ็คดิสอะไรคือทำมากอ่ะ
แล้ว อืม ครับครับครับฮะ
เขาก็เลยบอกว่า
อืมอืม
ให้พักไปสามเดือนก่อนแล้วค่อยมาเริ่มใหม่
ครับ อืมแบ็คดิสนี่ก็คือว่าเบิกได้ใช่ไหม
อ๋อเบิกได้เบิกได้
แล้วว่า อ่าอ่าอ่า
ที่เขาเบิกได้เราก็ได้ทำไงฮะ
อ๋อ ครับครับครับอืมแล้วทำแล้วดีขึ้นไหม
แล้วเดี๋ยว นวด แรกๆก็ดีขึ้น ว่านักกายภาพมันนะเขาบางทีคือยังไม่รู้เลยนึกว่าแปะไฟใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ครับฮะ
แต่เขาบอกว่ามีอะไรไต่ไหมแล้วรู้สึกเนี้ยบอกอ๋อมีค่ะเขาก็ไปเขาบอกมีอะไรกดกิ่งนะเขาว่างี้กดกระดิ่งเขาว่าโอเค
อืม เออ
ก็เราก็นอนแช่อย่างนั้นสิบห้าทีมันไต่แป๊บเดียวก็หยุดก็คือถาดไปหมดเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้เรียกเขาใช่ไหมคะ
ครับ อืม อื มอืมอืม
ก็มันก็เลยไม่ได้อะไรเราก็
เคยลองเคยลองไม่กินยาไหมฮะยาที่คุณป้ากินอยู่ในที่นี้ก็คือไม่อะคอกเซียก็เซเลเบรกหรือว่าแล้ว
อะคอกเซีย
ครับ
อันเตอร์เซตแล้วก็นอเฟกสามตัว
โอ้ ต้องสามตัวด้วย
ต้องสามตัว
อะคอกเซียตัวเดียวไม่อยู่
เคยลอง ไม่อยู่ไม่อยู่
อะคอกเซียนี่ก็แรงแล้วนะฮะ
เคยลอง Arcoxia ใหม่ๆกินเก้าสิบเลยนะคะ ตอนนี้หมอเห็นว่ากินมานานหมอเลยตัดออกไปให้เหลือหกสิบ
โอ้
แล้วถ้าหมอให้มาก็
หกสิบเอาไม่อยู่อะฮะตอนนั้น
ต้อง หกสิบ มัน
แล้วว่าแล้วว่าพอถึงช่วงหนึ่งไม่ไม่ทันข้ามวันก็คือมันจะไอ้นี่แหละ
พอเรากินข้าวขึ้นมาใช่ไหมประมาณแปดโมงเราทานข้าวเราก็ทานยาพวกนี้เลยแล้วก็สักพักเราก็จะใช้ชีวิตไปได้จนถึงประมาณสามโมงสามโมงกว่าๆเนี่ยมันก็เริ่มมาหนักๆแล้ว
ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ
มันหนักๆแล้วแต่ก็โอเคเราก็ไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนแล้วไง
โอเค อืม
ใช่ไหมคะ
ก็ก็เราก็พยายามที่จะ save จะจะไอ้นี่ประหยัดไอ้ร่างกายด้วย
ใช่ ใช่
แต่ก็เท่ากับว่า เอ่อคุณภาพของเอ่อการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ได้ตามใจที่เรา
ไม่
อยากได้เพราะว่าบางอย่างที่เราอยากทำเราก็ต้อง save มันไว้เราก็อดใจไม่ทำเพราะว่า
ใช่
ไอ้ถนอมไอ้ร่างกายอืม
คือคุณหมอไม่ใช่ว่าเราติดยานะ
ครับ
ถามว่าอยากหยุดไหมอยากหยุดกลัวกลัวโรคไตไหมกลัว
อืม
แต่ระหว่างนี้ใครจะช่วยเราล่ะ
ครับ
ใช่ไหมงานที่เราจะต้องทำต้องทำอะไรเงี้ย
อืมอืม
ต้องก็ต้องตัดสินใจกิน คือเราถึงได้พยายามหาไปเรื่อยอะไรที่จะสามารถไปรักษาตรงไหนที่สามารถจะได้ให้ความปวดเนี่ยลงไปเหลือห้าสิบที่เราทนได้
ครับ
เพราะเป็นคนทน
ขอถ้าถ้าถ้าเกิดว่า ได้ห้าสิบนี่ก็ถือโอเคแล้ว
โอเคแล้วแต่เนี่ยมันไม่ใช่ห้าสิบแล้วนะเนี่ยมันต่ำลงเหลือห้า
อืม อาการอาการที่ว่ามีอยู่ที่รบกวนเอ่อชีวิตเอ่อการใช้ชีวิตไม่ใช่แค่หลังเนาะเข่าด้วยเพราะว่าไปตรวจเอ่อก่อนหน้านี้ที่โรงพยาบาล
เข่าด้วย เข่าด้วยหมอให้ผ่าแล้ว
แล้วก็วินิจฉัยว่า ให้ผ่าแล้ว
ใบที่สั่งผ่ายังติดอยู่ข้างฝาเลย
ครับ
ไม่ได้ไปพบหมออีกเลยเพราะว่าหมอสั่งให้ผ่าเราไม่ได้เราก็ไม่รู้จะตอบว่าไง
อื ม อืม
เราก็ไปเราก็นิ่งเงียบให้ไปคอยนอกไปเจอพยาบาลข้างหน้าไปมาทุกอย่างหมดเราก็เอาเอกสารกลับมาแล้วก็แกะปิดเอาไว้ที่บ้าน
ครับ อืมแล้วก็ไม่ไปอีกเลย
ก็ ไม่ไปเขาก็ไม่ตามเพราะว่ามันโรงพยาบาลก็รัฐบาลก็ไม่ตาม
อ่า อ๋อก็คือนัดนัดแล้วนัดผ่าแล้ว
นัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมาให้คุณหมอดูเองได้เลย
อ๋อ อ๋อแต่ก็คือหลังจากนั้นคือไม่ไปไปเลย
<laughs> ยังอยู่ทุกวันนี้ ไม่ไปคุณหมอ
แล้วทีนี้ก็เสาะหาหาว่าเออตรงไหนจะมีที่ว่า
ใช่ ใช่หาหมดไปฝังเข็มจีนที่หัวเข่าก็ฝังแล้ว
อืม
ฝังที่หลังที่สะโพกก็ฝังแล้วทำหมดทุกอย่าง
เข่านี่เป็นหนักนี่ขนาดไหนฮะอาการอาการที่ว่า อืม
ต้องหมอบอกว่าต้องผ่าต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันปวดมันปวดเลยปวดจนแบบ
อืม อืม ครับ
นอนกลางคืนเนี่ยอยู่ดีนอนนอนเนี่ยสะดุ้งตื่นมันปวดเราก็ลุกขึ้นมาหายาหม่องทาทามันร้อนๆ
อืม อื ม
พอร้อนๆมันก็ความร้อนมันก็ไปกลบความปวดคิดว่านะ
อืม
มันก็
แล้วก็หลังจากที่ว่า ทน มันก็ต้องทนอะเนาะแล้วก็
ทน
อัดยาไปด้วยตั้งสามตัว
อัดยาด้วย
มาห้าปีเลยเนาะ
พอมีทำ พี อาร์ พี ก็ยอมเสียตังค์ไปไปฉีดมาแล้วแต่ก็โอเคก็ดีขึ้นอยู่ได้ตั้งเกือบสองปีนะ
อ่า อ่าอ่า ครับ
แต่นี่ก็ไม่ได้ไปอีกแล้วไงเพราะว่า
อืม ฉีดเข่าใช่ไหมแต่ว่าอาการหลังนี่ก็ยังเอ่อก็ยังอยู่เอ่อของมันอยู่
ยังอยู่เพราะว่า
ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ได้ไปเอ่อจะช่วยอะไรตรงหลังอ่า
ใช่เพราะว่ามันก็ไม่ได้ช่วยว่าทำให้เขาดีขึ้นแค่ว่าทำให้เหมือนกับว่าความปวดความอะไรมันก็ยังชั่วไปไง
อืม อืมอืม
ก็คือเราเราเราอยู่ในระดับที่เราอยู่ได้
ครับอืมแล้วก็มาที่นี่นี่วันนี้เป็นครั้งที่
ครั้งที่ครั้งครั้งที่สามเอง
สาม ครั้งที่สามครั้งแรกมาแล้ว
ครั้งแรกมาเนี่ย
เออเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้โหเต็มที่เลย
เต็มที่
เต็มที่มากสะโพกนี่นั่งนี่นั่งคุยกับหมอตอนนี้นะ
ครับ
ที่ตั้งนั่งมาเนี่ยจะเริ่มแล้วนั่งไม่ได้มันปวดต้องขอลุกมั่งลุกเคลื่อนย้ายบางทีถ้าถ้านั่งอย่างไปอย่างไปโรงพยาบาลเนี่ยถ้านั่งนานๆต้องนั่งนานอยู่แล้วคอยหมอถูกไหมคะ
ฮะ ครับ ครับ
เราก็จะต้องกดเอาไว้ละกดความปวดเอาไว้ไงแผ่นตัวกดเอาไว้
แค่นั่งอย่างนี้ก็ก็
แค่นั่งมันเจ็บจิ๊ดๆปวด
ก็ ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนละเปลี่ยนท่าแล้วก็ต้องลุก
ต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนระบบแล้วและถ้าไปเดินเดินนานๆมากๆเขาคุณหมอ
อ๋อ ครับ
มันจะขามันลงตรงน่องมันหนักไปหมดเหมือนเสาอ่ะขาเราเหมือนเสาเหมือนยกเสาคืออธิบายอธิบายอธิบายว่าเหมือนเหมือนค่อยๆเคลื่อนเสาอ่ะมันเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ อืม อืมคือมันไม่สามารถที่จะสั่งจากสมองเพื่อยกอะไรไม่ได้เลยคือมันหนัก
ตอนนี้มันก็ ไม่ได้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 แต่ถ้าต้องต้องถ้านั่นนั่นจะต้องถ้าสมมติถ้าเราอยู่บ้านถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องหายากินแล้วต้องหยิบยากิน
มันอืม ครับอืมแล้วทีนี้
บางทีปวดมากๆเคยขอเทอร์มาดอนอ่ะเทอร์มาดอนที่เม็ดแคปซูลเล็กๆที่
อ่า ครับ อืมครับ
หมอจะกินหลังผ่าตัดตรงนั้นแหละ
ครับ
อันนั้นแหละ
อืม
ถ้าปวดมาขอติดไว้ได้ไหมบางทีปวดมากๆเลยไม่งั้นจะต้องอัดยาเยอะคุณหมอก็ให้มาแผงนึงพอปวดมากๆก็จะต้องกินตัวนั้น
อืม อืมแล้วครับ
กินจนรู้ชื่อยาหมด
<laughs> รู้รู้รู้ใช่ยาเออแล้วทีนี้ทีนี้คือยาอย่างยาพวกนี้เออ เป็นระยะเวลาสี่ห้าปีเนี่ยเอ่อใช้มันเนี่ย มันย่อมมีผลกับระบบอื่นๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นระบบย่อยอาหารเอยระบบดูดซึมอาหารเนี่ยยันไปจนถึงระบบขับถ่าย
เข้าใจ เข้าใจคุณหมอ
มันจะมีมันจะมีผลต่อเนื่องแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เยียวยาแล้วก็จัดการให้มันคืนมาเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยเอ่อ ครั้งแรกมารักษาแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ กลับมา
ครั้งแรกครั้งแรกรักษากลับไปใช่ไหมก็คือระบมที่คือไม่เคยโดนกดก็ระบม
ครับ อืม และก่อนก่อนที่จะมารักษานี่ความหวังที่ที่มารักษาที่ Faris Clinic นี่ คิดว่ายังไงเออคนเรามัน
คือ จะคิดไม่คิด
ไปแล้วมันมันเออระดับไหนว่าความหวังอืมฮะครับ
จะเหมือนจะเหมือนจะมันกินอีกไหมว่างี้ว่ามันอาจจะดีขึ้นไหม
ครับ
ก็ปรึกษาเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเขาก็เคย
อืม ครับ
อยู่กับพวกอย่างนี้นะเคยไปอะไรเงี้ยมีพรรคพวกก็เลยบอกว่า
อ่าอ่า อ่าอ่า
พอเพื่อนว่าพี่นี่เขาเข้าใจหาจังเลยนะเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็บอกเล็กถ้าเธอไม่เป็นฉันเธอไม่รู้ลองปวดดูสิเขาบอกเล็กก็เป็นตอนนี้เริ่มก้มแล้วเริ่มเริ่มปวดตรงนี้แล้วแต่ว่าไม่เยอะก็บอกนั่นนะสิบอกว่าไปลองดูแล้วกันว่างี้ก็เลยมาลองไปเลย
อืมอืม อืม ครับฮะ
ใครจะว่าไง
อ่ะคือมาครั้งแรกก็คือว่าเอาว่าลองเสี่ยงดูลองวัดดู
ลองลองเสี่ยงดูใช่คือ
ถ้าสมมุติว่าโอ้ไม่เป็นอย่างที่คิด
เพราะความที่เราปวดมากๆคุณหมอเข้าใจไหมทุกอย่างไม่งั้น
อืม ครับ
เข้าใจถึงคนที่ทำไมถึงฆ่าตัวตาย
ขนาดนั้นเลยฮะ
คนที่ฆ่าตัวตายก็เคยคิดนะคุณหมอ เคยขอ
จากอาการเจ็บปวดเจ็บป่วยนี่นะฮะ
ใช่ ใช่เคยขอยานอนหลับคุณเอ่ออาจารย์ปฏิทีมาบอกว่า
โอ้
นอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะให้มาก็เก็บไว้เก็บไว้เราคิดว่าถ้าเก็บไว้เยอะๆกินไปเยอะๆเนี่ยเราอาจจะไม่ไม่ไม่ตื่นก็ได้
อื ม อ๋อ คือแผลนี่คือมีอย่างนั้นที่ขอขอนี่คือสะสมไว้
ใช่นี่เรื่องจริง เป็นคนพูดเรื่องจริงสะสมไว้เลยตอนนี้เพื่อนเขาบอกว่า
อ
บาปนะอะไรเงี้ยบอกว่าไม่รู้ว่าฉันก็ไม่รู้จะทำไงแต่แล้วบอกว่าพี่ก็ตัดสินใจผ่าไปสิ
ืม ครับ
หมอหมอก็จะผ่าให้ไม่ใช่หรอบอกว่าใช่
อืม
ผ่าให้วิพูดแต่มันง่าย
อืม
ก็ลองมาผ่าดูมั่งซิก็เลยว่าอย่างเงี้ยรู้ไหมมันทรมานขนาดไหน
อืม ว่าก็เคยผ่ามาแล้วครั้งหนึ่ง
ผ่ามาแล้วคือหมอจะให้ผ่าซ้ำ
ครับ
ใส่ทีแล้วใส่น็อต
อืมเพราะครั้งครั้งนั้นไม่ไม่ได้ใส่น็อตยึดไว้
ไม่ได้ใส่ก็ถามว่าคุณหมอแล้วทำไมตอนนั้นคุณหมอไม่ใส่ไปเลย
อ่า
อยากรู้คุณหมอบอกว่าที่ผม
มันมีข้อเสียอยู่ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าได้ในช่วงแรกก็ก็ไม่อยากเอาเหล็กอะไรเข้าไปใส่เพราะว่า
ใช่มันมีข้อเสีย ใช่
เหล็กกับกระดูกแคลเซียมเนี่ยในการรับดูดซับความเย็นอะไรความร้อนอะไรพวกนี้มันต่างกัน
นั่นแหละพอคุณหมออธิบายแล้วก็อ๋อ
อืม ครับ
โอเค แต่แล้วพอคุณหมอ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ไม่อยากผ่านะก็ว่าอย่างนี้อยากจะผ่าเหมือนกันแต่ว่ามันมันหลายๆอย่างว่าคนดูแลก็ไม่มีอะไรเลี่ยงไปอย่างว่าคนดูแลเราก็ไม่มีอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
ก็คุณหมอก็เลยไม่รู้จะทำไงหมอบอกว่าถ้าเราคิดว่าเราอยู่มันได้
อืม
ก็เราก็อยู่ไปเขาบอกอยู่ได้อะไรว่างี้อยู่ได้จริงๆแต่ว่า
อืม แต่อยู่ได้ก็ต้องอัดอัดยาเข้าไป
ใช่ขอยาด้วยว่างี้
ไปกดอืม
คุณหมอบอกว่าคุณหมอก็
อืม
ถ้าให้มาสมมตินับสามเดือนให้ยาครบสามเดือนเนี่ยเหมือนคุณหมอส่งเสริมหมอแต่เราก็เข้าใจคุณหมอก็จะให้ยามาแค่เดือนเดียวไม่เป็นไร
อ่าอ่าอ่าถูกถูก อืมอืม อืม อืม
ก็ไปซื้อเอาไปซื้อร้านยาเอาซื้อที่ห้องยาตรงศรีราชเพชรรัตน์น่ะจะถูก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ่าอ่าไปจรัดอ่าครับ
จะถูกหน่อยก็ไปซื้อตรงนั้น
อ่า อ๋อ
เอาตัวอย่างไปซื้อ
อืม มาแล้ว
แต่ว่าดีใจมากตรงเนี้ยโอ้โห
อ่า อืม
เหมือนหลุดจากเราเนี่ยได้แค่นี้นะคุณหมอดีใจมากเลยถึงว่า
ครั้งแรกเอ่อที่มาเนี่ยครั้งที่หนึ่งมาเอ่อยังต้องกินยาอยู่เนาะกินยาวันที่ต้องกินยา
กินกินกินอยู่มาหาคุณหมอวันเสาร์
ครับ
วันอาทิตย์กินวันจันทร์กิน
อ่า
อังคารพุธพฤหัสนี่ไม่กินเลย
อ่า
ไม่กินแต่วันศุกร์เนี่ยเริ่มกิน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 แต่ว่าไม่กินอะคอกเซีย
ครับ
กินวอเตอร์เซ็กกับนอร์เฟกเพราะอะคอกเซียมันแรงกว่าเราก็รู้ไงก็เลยกินตัวนี้แล้วก็ที่มาเล่าให้คุณหมอฟังวันนั้นน่ะ
นะ อ่าใช่ใช่ใช่ อ๋อเพราะว่ากินกินเพราะว่ามันมีรู้สึกการเจ็บระบมอะไรอย่างนี้คางคางสปาซัม
ใช่กินแล้วมันก็จะโล่งไปมันจะโล่งไปหน่อย
อ่าอ่าอ่าอ๋อ
แล้วพอพอพอจากนั้นมาหาคุณหมอใช่ไหมคะวันเสาร์
ครับอ่า ครับ
วันเสาร์วันที่กลับไปก็กิน
อ่า
กินแล้ววันจันทร์ไม่กิน
อืม
วันจันทร์เราคิดว่าเราทนได้ไม่กิน
ครับ ฮะ
มันก็อยู่ได้ทั้งวัน
อืม
จนเย็นก็ไม่กินตั้งนี้ตั้งแต่วันจันทร์มาจนวันนี้ก็ยังไม่กินยาเลย
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ใช่
โอ
ไปทำกายภาพวันศุกร์นะพูดนะกายภาพเขาก็ดูนะเขาก็ดูจากเราเดินนะเขาสังเกตเลยเขาเขาก็โอเคเขาคนเก่าเขาก็ดู
้ อ่าอ่า ครับครับอืมอืม เพราะเพราะว่าเราอยู่กันมานานคุณคุณเคยกันมานานเนอะอืม
เขาบอกคุณป้าเป็นไงบ้าง ใช่เขาบอกโอ้ดูคุณป้าเดินดีมากเลยวันนี้เขาว่างี้นะบอกว่า ไม่ไม่อ่ะเขาก็มากดเขาบอกขอกดตะโพกนอนสิ
ครับ
นอนเดี๋ยวหนูขอกดตะโพกขอโอ้โหมันนิ่มไปแล้วนี่ว่างี้นิ่มไปหมดเลยจะเหลือนิดๆตรงนี้
เขาเขาเขารู้ได้สัมผัสได้ว่าเมื่อก่อนเป็นยังไง
เป็นลูกก้อนๆอย่างนี้เลย
อื
เป็นลูกมะนาวเลย
ม ครับ
ใครมากดเขายังบอกว่า
อืม
แน่ใจนะว่ากล้ามเนื้อเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม อืม
แน่ใจนะว่ากล้ามเนื้อเราก็บอกว่าทำไมมะเร็งเหรอเขาว่าไม่ใช่กล้ามเนื้อเขาบอกมันแข็งตัวก็เป็นลูกเหมือนลูกมะนาวนี่แหละว่าถ้ามัน
อืม อืม ครับ อ่า
คือถ้าเรานั่งเนี่ยมันก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งพอเรายืนมันก็ขึ้นมาอีกที่หนึ่งเหมือนเราเคลื่อนไหวอย่างนั้นน่ะ
อืม อืม
เนี่ยไม่มีมันนิ่มนิ่มอยู่แต่ว่าถามว่า
อืม
ยังเจ็บไหมเนี่ยเนี่ยถ้าสมมติจะจิ้มลงไปลึกๆเนี่ยเจ็บนิดนึงเนี่ย แต่ถ้าอย่างนี้ไม่เจ็บ
ในความเจ็บความเจ็บเนี้ยมันจะค่อยๆค่อยๆลดลงลดลง
ปกติจะนั่งอย่างเงี้ย นั่งอย่างนี้ไม่ได้แล้วต้องลุกแล้วเพราะว่ามันเริ่มปวดเริ่มเจ็บจี๊ดจี๊ดจี๊ดแล้วก็
อืม อืมอืมเพราะมันไปเบียดเบียดแล้วสุดท้ายไปเบียดเส้นประสาทที่ลงไปขา
จน
อืมอืมครับ
เป็นมาตั้งกี่ปีจนรู้กับมันดีอ่ะ
อืม
ตอนที่มาหาคุณหมอครั้งนั้นนี่นะยังคิดว่า
ครับ
ไม่หายก็ขอให้มันลงไปครึ่งหนึ่งคือไม่ได้มีความหวังว่าจะหาย
ไม่ได้ไม่มีความหวังว่าจะได้ขนาดนี้
ไม่ได้คิดอย่างนี้คิดแค่ว่าเออให้ให้ให้กล้ามเนื้อมันนิ่มหรือว่าให้มันเรานั่งได้เดินได้โดยที่แบบไม่ ไม่ใช่ว่าเดินไป สิบนาทีเอาแล้วเอาเงี้ย
อืม
มันไม่ใช่ไง นี่เดินได้ดีเมื่อวานก็เดินไปตลาดก็เดิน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 
โดยที่ไม่ได้กินยาไม่ต้องกินยาไม่ต้องกินยาอืม
ไม่แล้ว เชื่อไหมหมอพาที่แฟนไม่มาเมื่อวานพาพาแฟนไปฉีดวัคซีนที่กาญจนา
ครับ
มันต้องเดินเร็วๆอ่ะ
อืม
ถ้าเดินเร็วๆอย่างนั้นทุกทีเดินไม่ได้เดินแล้วมันทุกทีเราเดินเหมือนเดินถอยหลัง
อ่าอ่าเดี๋ยวก็จะไปไม่พร้อมกันละ
นี่เออ
ตัวทั้งส่วนบนกับส่วนล่างเนี่ยมันจะไปไปคนละทิศคนละทางแล้วเดี๋ยวจะเซแล้วก็จะคว่ำเอา
ใช่ มีความรู้สึกว่าเดินแล้วมันจะถอยหลัง ใช่แล้วปกติเป็นคนเดินเร็วไง
ครับ
แล้วเนี่ยเดินเดินใช่ไหมเขาบอกว่าพี่ทำไมเขาบอก เดินเร็วจังว่าเดี๋ยวก็ปวดขาอะไรเงี้ยบอกเออไม่รู้สิความที่เราเราไม่ปวดมั้งเราก็เลยไปแต่ถ้าเหมือนกับว่า
อืม อืม
เรามันขอเหมือนพูดง่ายมันเหมือนโกหกไม่ได้ถูกไหม
ครับ อืม
ถ้าเราบอกว่าอู้ไม่ปวดนะปวดเห็นเดินป๋อเงี้ยปวดได้ยังไง
อ่าอ่า อ่าครับ
อ่าใช่ไหม
อืม ฮะอืมอืมอืม
มันก็ดีใจดีใจมากๆเลย
เดี๋ยว โอ้ยก็ดีใจเหมือนกัน
เออ
เออมัน
สุดยอดไม่นั่งคุยกับ
ครับ
น้องข้างล่างตั้งนานเลยนะบอกว่าโอ้โหเสียดายจังเลยถ้าจะเจอท่านนะ
อ่า อืม เออ
ไม่น่าไม่ก็ไม่ต้องไปบวชกับเมืองนนท์ต้องเยอะก็ว่าอย่างนี้แต่เขาก็โอเคเขาก็แต่แต่มันเป็นเครื่องตัวเดียวที่ทำเข้าใจไหม
อืมอืม อืม
แต่ถามว่าชอบไหมเราก็ไม่ค่อยชอบนะเพราะว่ามันแรงมากมันกระมันกระตุ้นมาถึงหน้าท้องท้องวูบเลย
ครับ อืม นั่นมันเป็นมันเป็นมันเป็นเอ่อคลื่นเป็นเป็นเป็นคลื่นคลื่น
มันแรง จริงๆหมอ โอ้โหถึงเนี่ยท้องวูบวูบเลยบอกว่าเนี่ยในท้องมันวูบวูบหมดเลยเป็นไรไหมก็บอกอ๋อไม่เป็นไรครับนักนักนักกายภาพ
ซึ่งซึ่งระดับอ่า อ่า ครับ มันเข้าข้างในเข้าข้างในแล้วมีการหมุนหมุนของเวฟของคลื่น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 มันมีหลายหลายระดับหลายระดับเมกะเฮิรตซ์ซึ่งคลื่นบางคลื่น
อ๋อ
เราเอ่อเป็นเอ่อเป็นเสียงเสียงคลื่น เราไม่ได้ยินแต่มันมีมันมีพลังงานของมันอยู่
อืมคุยนั่งคุยแล้วอย่างที่บอกไม่มาบอกสุดยอดเลยเรียกหมอไม่ได้เรียกอาจารย์นะว่าเก่งมากๆว่าอย่างนี้
อืม
เพราะเราสัมผัสได้ไปเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะเพื่อนเขาถามว่าเขาเขาโทรมาถามว่าเป็นไงบ้างคนที่ว่าเกษียณมาจากรามาคน
ครับ อืม ครับ อืม
เขาอยู่นนท์ไงเขาบอกว่าโอ้โห
อ๋อ
กดนะเชื่อไหมว่ากดหมอก็กดตรงใต้ขาฉันอะไรแต่มันช้ำนะ
อืม
กดมาเนี่ยโอ้โหเขาเจ็บไปหมดเลยนะ
ต้องเจ็บต้องเจ็บ
แต่พอหมอปล่อยมือนะมันก็หายเจ็บเขา
อืม ก็อย่างอย่างที่บอกคือคือพอพอพอตรวจแล้วจากเอ่อทรายจาก
เขาบอกว่า
องศาดูแล้วคือ เอ่ออย่างที่โรงพยาบาลเขาเอ่อคุณหมอเขาวินิจฉัยว่าข้อเข่าเสื่อม ไม่เถียงถูกข้อเข่าเสื่อมก็เสื่อมทุกคนแหละเข้าสู่เลขสามนี่ก็มันก็เสื่อมแล้วร่างกายเราไม่มีหรอกที่ว่าจะเจ
ใช่ อ่า ใช่
ริญงอกงามไปตลอดพอถึงเลขสามปุ๊บมันก็ขาลงแล้วมันก็เสื่อมแล้ว
ใช่ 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 ไม่ใช่แค่หัวเข่าทุกอย่างอ่ะอ่าใช่
มัน ทุกส่วนทุกส่วนมันมีมันความเสื่อมมันถอยถอยถอยนับถอยหลังที่จะอ่าถอยหลังถอยหลังใกล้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 ฝั่งทุกทีทุกทีทุกทีอ่ะทีเนี้ย เรามาโฟกัสว่าอาการปวดเนี่ย เหตุของมันอ่ะมันจากตัวข้อเข่าที่เสื่อม จริงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอ่ะลองเทสดูแล้วดูแล้วไม่ใช่ เหตุสาเหตุไม่ใช่เกิดจากข้อเข่าที่เสื่อมที่ทำให้ปวดเข่า
อืม
อย่างที่บอกคือกล้ามเนื้อหน้าขา
ใช่ค่ะ
จากจากที่ว่า เส้นประสาทที่ถูกกดทับด้านหลังช่วงบั้นเอวแล้วมันกระทบ เพราะว่าเส้นประสาทมันจะต้องเลี้ยงขาทั้งขาแล้วเส้นประสาทคู่ที่ว่ามาเลี้ยงขาไอ้หน้ากล้ามเนื้อหน้าขาเนี่ย มันทำให้มัดกล้ามเนื้อหน้าขาหดตัวแข็งเกร็ง
อืม
พอถึงจุดหนึ่งแล้วพอแข็งเกร็งมันไปเวลาในท่าที่ว่างอเข่าเนี้ยมันยิ่ง เอ่อตึงขึ้นไปอีกแล้วมันจะไปเบียดลูกสะบ้าให้ต่ำลง ซึ่งพอลูกสะบ้าต่ำลงแล้วถ้าบวกกับน้ำหนักที่เรามากขึ้นมันจะกดทับแล้วทำให้เส้นประสาทที่อยู่ใต้ลูกสะบ้าเนี่ยยื่นออกมายื่นออกมานิดเดียวเอง
อืม ใช่ใช่ค่ะ อืม
แล้วลูกสะบ้าก็ไปไปเบียดเส้นประสาทอีกทีเนี้ยกระทบเลยเส้นเอ็นรอบๆข้อเข่าอะไรพวกนี้มันก็ จับตัวกันเป็นก้อนใต้ข้อพับ
อื ม
อ่าที่ทำให้ให้มันให้มันคลายตัวพอพอพอใต้ข้อพับเข่ามันคลายตัวไม่เป็นก้อนลูกๆแล้ว
อ่า
อ่ะก็เห็นชัดเลยรู้สึกได้ด้วยตัวเองเลยว่าอืมอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวคุณหมออย่าเพิ่งกดตรงนี้มันเหมือนกับมันยังเจ็บอยู่เป็นเป็นลูกๆนิดๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้คุณหมอจับคุณหมอจับ
ครับ อืม
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ให้มันหายเจ็บ
เจ็บใช่ใช่ ใช่กลัวคุณหมอโดนตรงนี้ไง
อ๋อ
อย่าเพิ่ง
โดนโดน
แต่เจ็บ